สวัสดีครับพี่น้อง พอกันตอนเช้าครับผม บ่ได้ออกไปต่อนกอยู่ป่าแล้วครับมื้อนี้ อยู่บ้านครับผมพี่น้อง เสียงนกขันแซวแซวครับผมนกเลี้ยงก็ได้เลี้ยงขึ้นดีครับผมนก ม้วนซ้ำไว้ปีกายนี่พี่น้อง เสียงต่อดิน เสียงนกป่านก ลูกผสม หลากหลายครับผมพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ออกไปป่าครับ อากาศดีดีครับผมเสียดายครับมื้อนี้ บ่ได้ออกไปป่าครับผม ภารกิจต้องไปส่ง เพนียดใน FC ก่อนครับ แล้วสองหลังครับพี่น้อง พอดีเหตุงานเพนียดแล้วสองหลังพอดีครับพี่น้อง ก็เลยสิส่งให้เพิ่นมื้อนี้ อันนี้เป็นเถนครับผมเถนหน้ากลับครับพี่น้อง เถนหน้ากลับครับผม เถนหน้ากลับครับตัวนี้ส่งไปทางโคราชครับผมพี่น้องตัวนี้ ประมาณนี้แหละครับ คอน ได้เกลือพันมา ให้เพิ่นอยู่ครับงามอยู่ นิ่มดีครับผมค้อนก็ได้ เป็นเทนนากลับครับหลังนี่ส่งไปทางโคราชครับผม เพิ่นสั่งไว้ครับผมพี่น้องผู้ใดอยากได้ก็สั่งไว้ได้เด้อครับผม ผมก็จะเฮ็ดให้เรื่อยๆแล้วครับผม หลังนี้ กับอันนี้เป็นสองชั้นครับพี่น้องสองชั้นครับ นี่ก็สองชั้น สองชั้นครับตัวนี้8 ขีดครับผมน้ำหนักรวมครับพี่น้อง พอดี บ่หนักบ่เบาปานใด ครับค้อนไม้ บกโกครับหลังนี่ค้อนไม้บกโก สปริงนิ่มๆครับผม ครับ หลังนี้ก็ส่งเงินครับมันมีเจ้าของแล้วครับผมสั่งไว้ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็จะได้ออกไปส่งเพนียดให้เพิ่นเลยครับ <coughs> บ่ได้ไปต่อนก นกก็อยากต่อยากครับพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ เป็นจังได เข้าหน้าร้อนแล้วสิเป็นจังซี่แหละครับพี่น้อง ต่อยากครับผม โอ้วางลงพอดีเลยวะ เถียนนี่97 เซนนะครับพี่น้อง รวมความยาวครับผมลงกองเมตรหนึ่งได้พอดีเลยไม่ต้อง นี่ยังครับผม ลงกองเมตรหนึ่งได้พอดีเลย ประมาณนี้ครับผมพี่น้อง เทียนส่งไปทางโคราชครับผม ตัวนี้ ส่งสองหลังครับมือนี้พี่น้อง ผู้ใดอยากได้ก็สั่งไว้ได้นะครับผมเฮ็ดให้เรื่อยๆครับ ผู้ใดอยากได้ <laughs> ฝีมือบ้านๆไปใส่ยักหลังก็สั่งได้ครับผม นกก็เลี้ยงขึ้นดีดีครับผมปีนี้มูลซ้ำไว้ปีกายนี่ครับพี่น้อง อากาศดีครับผมแต่บ่ได้ไปต่อนก เอาคลิปนี้ก็ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งสั้นๆซ้ำนี้แหละครับผม ผู้ใดอยากได้เพนียดก็สั่งได้ครับผม ผมก็สิเฮ็ดให้เรื่อยๆครับผม คลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับ